สวัสดีทุกคนต่อนะครับ ก็คือ แอดก็คือเดินมาไม่ทั่วนะครับ ก็อยู่ในตรงวัดท่าบ้านหนองจันก็จะมีอีกจุดหนึ่งตรงตรงจุดนี้ก็จะเป็น องค์พญาเอพญพญานาค เจ้าแม่เขียวค่อมนะครับ ทุกคนที่ที่ที่ท่านแม่ชีได้บอก แอดก็เลยมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ครับทุกคน ก็คือตรงจุดนี้ครับ คือสง่างามมากสวยมากเลยทุกคน แอดก็จะได้มาขอพรขอบารมีจากองค์แม่ย่า เขียวค่อมกันทุกคนตรงนี้ อ่ะ ลูกก็ขอให้ องค์เจ้าแม่เขียวค่อมนี่ก็คือให้คลิปลูกปังๆดังๆ แล้วลูกก็จะมาร่วมสร้างร่วมสาในวัดแห่งนี้อ่ะลูกก็จะขอตั้งจิตอธิษฐานกับ เจ้าแม่เขียวค่อมนะ ลูกได้ลั่นวาจาไปแล้วลูกก็จะรักษา วาจาของลูกถ้าลูกมีโชคมีลาภหรือช่อง YouTube ลูกดังปังขึ้นมาค้าขายสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองลูกก็จะกลับมาสร้างร่วมสร้าง อืมลูกได้ลั่นวาจากับเจ้าแม่ละ อ่ะ ทีนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะครับทุกคนเดี๋ยวแอดก็คือจะไปกราบไหว้ กราบไหว้ท่านก่อน ขอพรท่านก่อนนะทุกคนนะสวัสดีแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆทุกคนนะ อ่ะเป็นคลิปเพิ่มเติมครับอ่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาด้วยนะทุกคนนะ อ่ะสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ